อร่อยทุกอย่างเลยค่ะคุณพี่
ช่อม่วงกับม้าห่อเนี่ยของโปรดตะเกื้อเลยนะคะ
จริงเหรอคะ อุ๊ย ลูกแสงลูก ลูกต้องหัดทำนะ จะได้ทำให้พี่เกื้อรับประทานค่ะ
หัดทำไมล่ะคะคุณแม่ บ่าวไพร่เราก็มี ไว้ให้แสงเนี่ยแต่งตัวสวยๆรอพี่เกื้อกลับจากที่ทำงานดีกว่าค่ะ
จริงของหนูแสงนะคะคุณสร้อย ดิฉันเองก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะบ่าวไพร่ทำทั้งนั้น
อ๋อเหรอคะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นถ้าแต่งงานกันแล้ว ลูกแสงก็แค่ดูแลคุณเกื้ออย่างเดียวเลยใช่ไหมคะคุณพี่
ค่ะ
ต้องแต่งสวยๆนะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะ